ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มใยอาหารผสมวิตามินซี ดีโทไนท์
ผ่านกันไปเลยครับพี่น้องครับกับเรื่องราวของบทเพลงนกๆกันนะครับตั้งแต่กุติบา เพราะซี่คุณรอย แล้วก็ต้องเลเลซอนครับ <laughs> สร้างบทเพลงล้วนแล้วแต่เป็นบทเพลงที่มีจังหวะคึกคักนะเพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีความเข้มแข็งนะครับเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้สถานการณ์ต่างๆมันมันถ้าเปรียบเสมือนคน ไม่บายก็มากความมา รุมกันมาไล่รุกเหลือเกินนะครับพี่น้องครับในจะสภาพสภาวะเศรษฐกิจในจะเรื่องของภัยธรรมชาติในจะเรื่องของ ความเป็นไปในบ้านเมืองก็ไม่ต้องแรงนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นมั่งพี่น้องก็รู้กันอยู่เกตเจออยู่แล้ว <laughs> แต่ผมขอบอกพี่น้องนะครับว่าให้มองไรยังมองแบบ มองแบบ ชายลักธรรมชาตินะครับนั้นมันทุกสิ่งทุกอย่างมันมีมันต้องเป็นไป นะครับเราก็ในฐานะที่เป็นผู้ ผู้ถูกปกครองนะครับเพราะฉะนั้น สถานการณ์นี้เป็นไปในเป็นเป็นไปในทิศทางหนึ่งทิศทางใดอย่างไรกระไรพันธุ์ก็ให้พี่น้องได้ติดตามกัน เล่บทบาท ของแต่ละฝักแต่ละควายของแต่ละคนแต่ละกลุ่มเอาเองกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับว่าแต่สำคัญที่สุดคือหลักการเหตุผลต้องมี นะครับผมคิดว่าคนเรามีปัญหา เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือถกเถียงกัน ปัญหาจะจบลงได้ก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างมีเหตุและผลนะครับจบไปไม่ได้เลยปัญหาต่างๆไม่ว่าปัญหาอะไรนะครับถ้าว่าปัญหาต่างๆเล่นกันด้วยอารมณ์ นะครับ จะไม่สามารถจบลงได้แต่ถ้าว่าคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วสามารถจบลงได้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าถูกพรรคถูกฝ่ายในบ้านเมืองของเรานะครับน่าจะคุยกันด้วยเหตุและผลนะครับเอาเหตุผลมาคุยกันให้เป็นที่ตั้ง แล้วนึกถึงประชาชนผู้เสียภาษี นะครับผู้ที่ถูกปกครองผู้ที่ไอ้ได้เกิดขึ้นก็ต้องรับสภาพ อีกจำนวนหลายล้านคนนะครับมีประชามี ประชากรอีกไม่กี่คนหรอกกับที่ว่า มีส่วนในการที่จะ กำหนดทิศทางแต่ว่าคนได้ได้รับผลกระทบจากกัน เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี้เป็นจำนวนมาก หลาย หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับผมก็เป็นจำนวนหนึ่งของคนที่ ได้รับ มีสิทธิ์ที่จะต้องดำรงคงอยู่ ดำเนินชีวิต ไอ้ได้เกิดขึ้นก็ต้องอยู่นะนั่นก็คือเราเราต้องรับสภาพให้ได้แต่ว่าในฐานะเป็นผู้ที่ ใช้ชีวิตนะครับอยู่ภายใต้ การปกครองหรือว่าอยู่ภายใต้การ ตัวแทนของเราที่เราได้เลือกเข้าไปแล้ว นะครับเราก็ต้องยอมที่จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนอะไรที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ภาวนาจิตนะครับให้ฐานทางไล่นึกถึง เรื่องราวของประชากรของฐานให้เป็นเรื่องหลักนึกถึง ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนึกถึงอนาคตของชาติบ้านเมืองให้เป็นเรื่องหลัก นะครับแล้วก็อยู่กันแบบ บายใจ นะครับนึกถึง บทผลประโยชน์ชาติผลประโยชน์ประชาชน เป็นเรื่องหลักก่อนที่จะนึกถึงเรื่องของผลประโยชน์ตัวเองและพวกพ้องนะครับผมไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่งแต่พูดถึงทั้งหมดนั่นแหละทั้งห้าร้อยคนนะครับที่กำลัง ทำหน้าที่ของท่านอยู่นะครับแต่ท่านทำหน้าที่ของท่านท่านทำหน้าที่เพื่อตอบสนองอารมณ์ตัวเองหรือไม่หรือท่านทำทำหน้าที่เพื่อ เพื่อตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนบทบาท หรือการทำงานของฐานท่านได้หันกลับมาเลยข้างล่างหรือไม่ว่าประชาประชากรประชาชนนะครับ ในประเทศนี้กำลังมอง การกระทำของพวกท่านอยู่โดยสายตาผันพรื้นะครับก็ตรงนี้ก็ขอให้ ได้ช่วยกันติดตามโดยเหตุและผลนะครับพี่น้องครับอย่าอย่าใช้อารมณ์และนี่คือใต้ต้นตอกับบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับผมนาล่วงราชินกิ่งทองเรียกเดียวใจผมไม่ใช่ดูผมเล่นเรื่องอะไร <laughs> ผมมากับ <laughs> เอออารมณ์นะครับเหตุผลนะครับพี่น้องครับให้มีเหตุผล เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีอารมณ์จะต้องมีเหตุผล นั่นเลยเดี๋ยวไอ้หนองเปียกกับลุงทองเล่นกันเรื่องนี้ <laughs> เอาเลยครับ สุกวัน สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มกับใต้ต้นตอเรื่องราวบันเทิงสาระและวัฒนธรรมนะครับพี่น้องครับโดยบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์ก โดยคุณภาวัตโตคะกุณะคนนุ่มรุ่นไม่ไฟแรงที่ทำให้หมู่เราได้มีเวลาในการรวมมุ่งของหัวใจโดยมีพ่มนาล่วงราเชนกิ่งทองทำหน้าที่ ทำหน้าที่เป็นฟันเฟืองตัวเล็กๆคอยขับเคลื่อนรายการใต้ต้นตอเพื่อที่จะให้พี่น้องนะครับได้มีที่แล่งผักพิงเป็นรังได้มีรังอุ่นของหัวใจได้มีที่รวมโมงของหัวใจรายถึงพันธนาการ ที่เข้ามาก่อกวนอารมณ์ของพี่น้องตรงนี้เรามีแต่ความสุขเรามีแต่รอยยิ้มเรามีแต่เสียงหัวเราะเรามีแต่การล่อล้อมความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองนั่นคือชาติพันธุ์ของพวกเราชาวใต้ แล้วก็เป็นประตูให้พี่น้องชาวภาคต่างๆได้อย่างไกลได้เล่เข้ามาในหัวใจของคนใต้ว่ามันทองคำพันพรื้มันมีความรักมีความผูกพันเหมือนลูกตอที่มันอยู่ในโมงเดียวกันมันแน่นแขวนกันพันพรื้นะครับพี่น้องครับนี่คือใต้ต้นตอที่ออกอากาศกันไปทั่วโลกซ่องช่องทางช่องทางแรก ทีวีทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบแชนแนล ดอท ที วี นั่นคือสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตที่พี่น้องเล่ได้กันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับทั่วโลกจริงๆถ้าประเทศไหนก็แล้วแต่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล่ได้ทั้งเพนยกเว้นดาวอังคารนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งนั่นคือสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่องดีดีชาแนล นะครับซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมที่ออกอากาศด้วยระบบสี่แบนไทยคม อ่าหรือว่าจานดำมาเลยแต่บ้านเราก็เรียกจานดำจานดำเล่นง่ายๆกับจานดำให้ติดตามเล่กันได้ในทุกวันนะครับเรามากันทุกวันสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนี่คือเวลาแห่งการรวมโมงของหัวใจในจิตวิญญาณของความเป็นชาติพันธุ์นะครับกับการเผยแผ่อัตลักษณ์ในองค์คาพยพทั้งหมดของหมู่เราชาวใต้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองของน้องพีมากันทุกวันเวลาดีนะตีแปดจนถึงตีสิบ นะพี่น้องเฮ้ยนะ <laughs> ไม่ใช่มีแต่ ใต้ต้นตอนะครับพีไฟเน็ตเวิร์กก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ให้พี่น้องได้ดูแลสุขภาพร่างกาย นะครับสุขภาพร่างกายเขาบอกเลยว่าร่างกายหัวใจที่สมบูรณ์จะต้องอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับเพราะอะไรครับพี่น้องครับเพราะว่าในยุคปัจจุบัน เราต้องใช้ร่างกายหนักมากในทุกภาคส่วน ในทั่ว อวัยวะทุกส่วนของร่างกายนะครับเราต้องใช้งานหนักเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าทำตัวแบบหัวให้เลยลมขอก็คือหมายความว่าเราค่ายเลยคอยรักษา เรามาป้องกันก่อนดีไหมก่อนที่เราไปค่ายแต่ถามว่า พีไฟเน็ตเวิร์กผลิตภัณฑ์นี้เราเนี้ย ใช้พีไฟเน็ตเวิร์กกินเข้าไปแล้ว อยู่ได้เป็นร้อยร้อยปีไหม ไอ้ร้อยปีอาจจะอยู่กันได้อาจจะอยู่กันถึงนะครับพี่น้องครับแต่ว่าร้อยว่าร้อยร่องร้อยปีไม่ใช่ เพียงแต่ว่าพี่น้องครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาผมแรงอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของพีไฟเน็ตเวิร์กในการที่จะไปดูแลสุขภาพร่างกายแล้ว ทำให้ พี่น้อง อมีร่างกายที่แข็งแรง ก่อนนะครับอยู่ได้ยาวๆยืดอายุไปยาวๆก่อนที่จะโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาอย่างใกล้เราได้เนี่ยเราก็ต้องมี ร่างกายที่เข้มแข็งเราก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะครับเหมือนกับน้ำมันรถพนันแหละคันว่าไม่ไทยน้ำมันเครื่องมั้งเดี๋ยวครับเดี๋ยวเครื่องพังแต่ถ้าว่าพี่น้องไทยมันเครื่องเช็คนูเช็คน้ำเช็คนูเช็คนี้อยู่เลยว่ามันนี่พังมันก็นานแต่ถ้ามาพังไม่มันพังอะไรมันนี่อยู่พลื้อมันรอยไล่รอยปีเป็นพันปีใช่ไหมครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่าร่างกายคนเราก็เหมือนกันแค่นี้พี่น้องยี่ค่ายอายุตั้งห้าหกสิบอ่าโรคภัยไข้เจ็บมาก็ยืดไปสักเจ็ดแปดสิบหนึ่งอีกสักสิบยี่สิบปีสามสิบปีได้อยู่แหล่ลูกล้านได้อยู่สร้างคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองอ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องครับดูแลด้วยพีไฟเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มโภชงนะครับที่สกัดมาจากสมุนไพรถึงสามสิบสองชนิดนะครับโภชงขวดนี้ ได้สร้างเอาภูมิปัญญาไทยกลับมา ใส่ในโภชงขวดนี้นะครับโดยการสกัดจากสมุนไพรของดีที่สุดมาไว้ในขวดหนึ่งขวดโดยเป็นเครื่องดื่มโภชงขวดช่วยๆนี้ข้างในก็ของดีนะครับแล้วมีดีโทไนนะครับดีโทไนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้างสารพิษในลำไส้นะครับพออาหารเพราะคนเรากินเข้าไปแล้วในยุคนี้สมัยนี้เราไม่รู้ไอ้ไรมีสารเคมีนะครับไอ้ไรแต่มันมี สารพิษหรือว่าเป็นไปสะสมมากๆเลยทำให้เราเกิดโรคภัยไข้เจ็บเราไม่รู้เราล้างใช่ไหมลำไส้ก็พออาหารดีด้วยดีเท่านั้นกินหัวขำนะครับไถ่ออกหัวรุงนะครับกินหัวขำฟังว่าหัวรุงคลอโรเดนะครับคลอโรเดมันจะมีคลอโรฟิลคลอโรฟิลจะมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยล้างสารพิษในเลือดเมื่อเมื่อเลือดดีเลือดสมบูรณ์อ่าพี่น้องครับกะผิวพรรณมันก็เปล่งปลั่งเป็นธรรมดา อ่ากาแฟไฟเบอร์กาแฟนะครับกาแฟไฟเบอร์กาแฟก็จะเป็นกาแฟที่ มีตัวดักจับไขมัน นะมีตัวมีตัวดักจับไขมันกินแล้วไม่อ้วนนะครับอ้วนดีมันออกทางเนี้ยอ่านะครับ เดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตกินแล้วบำรุงสมองเหมาะสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาเรื่องทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพครับพี่น้องครับเราต้องกินเพื่อบำรุงสมองเห็นไหมเดลิมอนคามอนสกัดกินง่ายรสช็อกโกแลตนะครับแล้วก็กาแฟเอ็มคอฟฟี่โกหรือกาแฟจุกรูกาแฟจุกรูนะครับจะทำให้นกเข้าเทแควนอยู่ไว้ข้างชายขวา แล้วไม่คันแต่ต้องหันมาเลี้ยงนกกรงเมื่อพี่น้องกินกาแฟจุกรูและรับรองคันกันเหมือนเดิมนะครับกาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลเพราะสกัดคอลลาเจนมาจากปลาเลน้ำลึก นะครับการไม่มีน้ำตาลก็ไม่มี โรคภัยต่างๆที่มันเข้ามาหาเราก่อนวัยอันควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอุดตันในเส้นเลือด นะครับเพราะฉะนั้น กินกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลมีรสหวานนะหวานนะแต่ว่าแต่ไม่แต่ไม่ใช่น้ำตาลมันก็ไม่มีการสะสมของน้ำตาลที่มันเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆนะครับเพราะว่า รสหวานมาจาก สุพรรณเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สุพรรณไรโอ้ยหมากใช่ไหมรสหวานไม่ได้มาจากสุพรรณไม่ไม่ได้มาจาก ชลบุรีนะครับแต่รสหวานมาจาก คอลลาเจนนะที่สกัดมาจากปลาลีน้ำลึก <laughs> ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยแล้วก็เอ็มแม็กครับพี่น้องครับบอกกันไปแล้วเอ็มแม็กคือ อาหารเสริมนกเขาที่จะทำให้นกเขาเล็กนะครับนกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข้งครับ <laughs> นกเขาแข้งนกเขาแข้งกลายเป็นนกเขาทนนะ <laughs> โดยเอ็มแม็ก ไปชมมิวสิกวิดีโอไปเล่เรื่องราวของบทเพลงกัน นะครับไปฟังเรื่องราวของบทเพลงจากศิลปินลูกหลานชาวใต้ผู้ไร้โอกาสผมหนาล่วงราเชนกิ่งทองของน้องผีมาวันนี้มีดีมาควักด้วยเรื่องราวของบทเพลงผู้ที่ไร้โอกาสเพราะผมเป็นคนที่ไม่มีไม่มีโอกาสมาก่อนเมื่อผมมีโอกาสก็มอบโอกาสให้กับพี่น้องพ้องเผือนคนที่ไม่มีโอกาสบทเพลงเล็กกับบทเพลงของเสื้อกิติพัฒน์นะครับผู้ยิ่งยิงเสื้อนะครับต่อกันด้วยนักร้องที่รูปหล่อที่สุดเวลาอยู่แต่ช่วงนี้ก็ไม่มีโอกาสเหมือนกันกับกับรักสุดใจ <laughs> ปิดเบรกนี้ด้วยแมนเสื้อป้าเมื่อรักสุดใจแล้วใช่ไหมครับก็ต้องรักให้หมดใจไปเลยนะแมนเสื้อป้าครับผมสร้างบทเพลงเชิญครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มมอลต์สกัดปรุงสำเร็จรสช็อกโกแลต เดลี่มอลต์